โรงเรียนบ้านทิพโสตมีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน แปดสิบสี่ คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ข้าราชการครู สาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน เปิดการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
โรงเรียนบ้านทิพโสตได้มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา คือจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านทิพโสตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาประถมศึกษาตอนปลาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยมีการเพิ่มรายวิชาเพิ่มเติม คือรายวิชาป้องกันการทุจริตศึกษา และมีการจัดการเรียนการสอนรายวิชาคอมพิวเตอร์ในชั่วโมงซ่อมเสริม
การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านทิพโสตได้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ประถมศึกษาตอนต้น โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถพื้นฐานคือ สามารถอ่านออกเขียนได้ และมีทักษะด้านการคิดคำนวณ พร้อมทั้งมีความสามารถในการประยุกต์ใช้ความสามารถพื้นฐานในชีวิตประจำวัน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด คือ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ
การใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โรงเรียนบ้านทิพโสตได้เปิดรายวิชาป้องกันการทุจริตเป็นรายวิชาเพิ่มเติม โดยในการจัดการเรียนการสอนจะแบ่งออกเป็น สี่ หน่วยการเรียนรู้ โดยในภาคเรียนที่ หนึ่ง จะเรียน สอง หน่วยการเรียนรู้คือ หน่วยที่ หนึ่ง การคิดแยกแยะ ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และประโยชน์ส่วนรวม และหน่วยที่ สอง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต ในภาคเรียนที่ สอง จะเรียนหน่วยที่ สาม สตรองจิตพอเพียงต่อต้านการทุจริต และหน่วยที่ สี่ พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม โดยเน้นให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า ประการ คือ หนึ่ง ความพอเพียง สอง ความมีวินัย สาม ความซื่อสัตย์สุจริต สี่ จิตอาสา และ ห้า ความกตัญญู ผ่านรูปแบบกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือทำด้วยตนเองดังนี้
กิจกรรมปลูกผักสวนพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการออม กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมความกตัญญูพิธีไหว้ครู กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิวันศุกร์สุดสัปดาห์ กิจกรรมทำบุญถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษา กิจกรรมกีฬาภายใน เพื่อส่งเสริมความมีวินัยความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมทำความสะอาดโรงเรียนเขตรับผิดชอบ กิจกรรมโครงการค่ายคุณธรรม กิจกรรมนักเรียนจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญต่างๆ
กิจกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกฝนความมีวินัย ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ความซื่อตรงต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง และเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน
นอกจากนี้โรงเรียนบ้านทิพโสตยังส่งเสริมให้ครูทุกคนนำเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามามีส่วนช่วยในการทำงาน ทั้งการทำสื่อการสอน สื่อใบงาน หรือวิดีโอนำเสนองานต่างๆ รวมไปถึงการนำมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน และการนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี เอ ไอ ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม วิดีทัศน์การนำเสนอ การใช้หลักสูตรสถานศึกษา การใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านทิพโสตขอบคุณค่ะ